สวัสดีฮะ อยู่กับพวกเรานิวนอนดู อยู่กับนิวนะฮะ
พลอยค่ะ
YouTube เนี่ย ชื่อ Oxygen Official นะ ก็ต้องฝากไลค์ subscribe ให้ติดตามนะ ฝากแชร์ ฝาก Twitter ฝาก TikTok ด้วย ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่เลือกมาดู reaction ช่องเราสำหรับแฟนๆน้องกัน น้องอาร์ม น้องม่อน น้องพาร์คคิสมอน ท็อป
เอ๊สลับโพไปเลยท็อปก่อนคริสมอน
อ้าวท็อปคิสมอน
เก่งมาก
ทุกคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจให้คนทำ reaction เสมอ มาแล้วนะฮะมือนี้ pilot นะฮะ
DoctorsMine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผม
มีคนหมอวะมีคนเป็นวิศวะเนาะ
เราว่าได้เห็นวิดีโอสั้นๆของการโปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ไปตอนที่เราได้รับเกียรติจากช่อง 9 ที่เขาจะเปิดโปรเจกต์ว่าเอ๊จะมีอะไรให้ดูบ้าง
อ่า
ซีรีส์เรื่องนี้ก็ไปเปิดตัวว่าจะมีนะในปีหน้า แล้วก็ให้ดูเป็นเหมือน VTR สั้นๆ แนะนำตัว ซึ่งมันยังไม่ได้เห็น mood and tone ซีรีส์อะไรเท่าไหร่ ตอนนี้เขาก็มาแล้วสำหรับตัว Official Pilot
ก็ต้องขอบคุณทางกองทัพโปรดักชันด้วยที่ให้เราได้ไปวุ่นวายกับอีเวนต์เปิดตัวดู pilot พร้อมกัน
ใช
นะฮะก็ได้พบปะกับนักแสดงแล้วก็ได้ฟังข้อคิดไอเดียจากผู้บริหารมา
่ ใช่แล้ว
มีความเข้าใจประมาณหนึ่งว่ามันเป็นการเดินทางมาจากเรื่องที่แล้ว Two Worlds ที่เรา reaction ไปแล้วก็เดินทางมาต่อกับเรื่องนี้กับน้องกันเรื่องนี้เป็นพระเอกแล้วนะ
ใช่ใครที่อยากได้ให้น้องกันมีคู่มีแล้วนะ
โอ้ไม่ต้องไปเกาะสอยห้อยตาม
แล้วก็น้องม่อนน้องพักที่เคยร่วมงานแล้วก็มีน้องใหม่อีก3 คนที่ต้อนรับสู่ครอบครัวกองทัพโปรดักชั่น
นะฮะ นะฮะ นะแล้วก็มีคณะเพื่อนด้วย
คร่าวๆเนี่ย Doctor's Mine เนี่ยมาจากนิยายที่ค่อนข้างฮอตฮิต
ขายดีนะ
ก็คือเรื่องกาวแอนเกียร์แล้วก็ Extern
เอาสองเล่ม
ใช่แต่ว่ามันเป็นจักรวาลเดียวกันแล้วแบบผู้บริหารเขาอ่านแล้วรู้สึกมันสนุกมันตื่นเต้นมันอะไรไหนๆก็เป็นจักรวาลเดียวกันแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์มาทำเลยทั้งสองเรื่องแล้วมีการรวมจักรวาลและเขียนบทประพันธ์มาใหม่กลายเป็น
เอา โอ้
Doctor's Mine เรื่องนี้ขึ้นมา
อ๋อไม่เนี่ยก็เป็นชื่อของเด็กเราจะตื่นเต้นน้อยหน่อยเพราะเราดูไปแล้วทีหนึ่งแต่ก็จะพยายาม
ไม่คิดว่าไม่นะ
จะตื่นเต้นอีกเหรอ
คิดว่าไม่นะ
ไปดูซิว่า pilot เขาทำมาแบบไหนนะฮะ Doctor's Mine
ไม่
หมอน่ารักคนนี้เป็นของผม Official Pilot นะ น้องอาร์ม
เดี๋ยวดิพี่ โอเคโอเคก็ได้ ผมเป็นเมียพี่ไนท์ครับผมเป็นเมียพี่ไนท์ครับผมเป็นเมียพี่ไนท์ครับ
นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของความชิบหาย
เป็นไงจะขออนุญาตสุดฮอต กาวแอนเกียร์
ว้าว
เมียพี่
โอ้
จริงเหรอ
เลยพูดอย่างนั้นทำไม
เดี๋ยวพี่ไนท์
เอาตัวรอด อ้าว เออ
สั่นกรามนะอุ้ย
เอ้า
เดี๋ยวผมใส่ยาให้
ไม่ต้อง
หล่อมากอุ้ยเฮ้ย อะ
ไม่เป็นไรนะครับ ผมมือเบาทำแผลไม่เจ็บหรอก
แต่ต่อยหนัก
ต่อยเขาทำไม เราอยากให้เขาเจ็บมาทำแผลเหรอแรงมากเนาะ
หล่อมากทำไงดี
กันขึ้นกล้องมากนะลูกเอ้ย
โอ้น้องน่ารักมาก
เราต้องกรีดหรือเปล่าตอนคุณพาออกมา
มันต้องกินอยู่แล้วด้วยซีนเขาออกมา อย่ารู้ก่อนดิ
มองแบบนี้กินกันเลย
อย่าเพิ่งเชียร์เยอะหมอเขาต้องดูแลคนไข้
ไนท์
ไนท์แบบนี้คือไนท์ไหนอะ
ไนท์อัศวิน
นี่ใช่ไหม
ชีวิต extern ปี6อย่างผม มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เช้า สาย
มันแบบก็ราเขาก็แรงอะไม่มีใคร โอ๊ย
บ่าย ดึก
ทุกคนใส่เกียร์ที่คอหมด
ไปรอวอร์ดก่อนด้วย
Yes เป็นเอ็กเทิร์น
ไม่ใช่ดิครับ Work hard play harder but sick hardest
หมดแล้วเหรอ
ไม่ ไอ้ไม่ มึงอย่าไปยุ่งกับมันนะมึงรู้ว่ามันอะเลวแค่ไหน มึงพูดดิ มึงทำเชี่ยอะไรไว้บ้าง พูดดิ
ซึ่งสองคนเนี้ยชีวิตจริงเป็นหมอ
คุณกัน
เป็นแฟนป้าหมอ
ไม่อะ เป็นเพื่อนดีกว่า
เพื่อนกันเขาจูบกันด้วยเหรอวะ
จูบสี่
ว้าว
คุณพักดูชอบ ดูจอย
ไม่วะ
นี่ไง
ก็หมอเป็นเมียผมนี่ทำไมจะจูบไม่ได้ล่ะ
แล้วสวยมากผู้หญิงในซีรีส์วายคือ สวย
ทำไมคนที่อยู่ข้างๆกันถึงไม่เป็นนัดอะ นัดไม่ใช่แบบคนที่กันต้องการหรอ
กันคือใคร
กันคือหมอไง
ใคร
นัชชาต้องคิดมากนะ
พักเหรอ พักชื่อกันเหรอ
เราเข้าใจ
ตายห่าแล้วจำชื่อกัน
คือแกไม่ใช่ผู้หญิง
อย่าเพิ่งจาม
แกไม่เข้าใจหรอก
ยังไม่มา
โอเค
ไม่ตอบพี่ก่อน
มึงเชื่อกูเหอะ คนบางคนแม่งก็หนีกันไม่พ้นหรอก
เหมือนมาก อุ้ย
หมอยังไงก็ต้องคู่กับวิศวะนะเว้ย มึงหนีพี่ไนท์เขาไม่พ้นหรอก
แล้วหมอคู่กับหมอไม่ได้หรอวะ
เอ้ยคริสมอน
ก็พี่ไนท์เขาเรียนวิศวะไง
เออคิดว่าน่ารัก
น้องท็อป
มึงอย่าเหมาดิ
อ้าวน้องท็อปน่ารักดูสิ
หมอคู่กับหมอก็ได้เว้ย
เอ้ยหมอคู่กับหมอ
ไอ้สัตว์ก็พี่ไนท์เขาไม่ได้เรียนหมอไหม
กูรู้ แต่หมออ่ะคู่กับหมอก็ได้นะเว้ย แบบ
กล้า
กูกับมึงไง
ต้นกล้า
ไอ้เหี้ยมึงกวนตีนนะ
หรือมึงจะลองฮะ
เฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวว้าว
ไอ้เหี้ยอะไร
อย่าผีผลักลูก
ไอ้ไม้ ยอมเหรอวะ ว่ามึงหนีพี่ไนท์เขาไม่พ้นหรอก
ก็ถ้าพี่นายอยากจะลองอ่ะ
ครับ
ก็มาเลย
โอ้เขียว
เชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย
โทษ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 
หมอเป็นเมียผม กูกับผัวมึง
เอ้ย
ไอ้ไม้เมียพี่ไนท์
เฮ้ย
พี่ไหนผัวไอ้ไม้
หมอไม้อะเมียพี่ เมียพ่อมึงดิ
ไม้เป็นเมียผมเมียพ่อมึงดิโอ้โลดนะเริ่มเลยเหรอวงการปักแซบด่าใครไม่ได้ด่าผัว
เออ ก็ครบเครื่องเนาะมันมีสิ่งใดที่เราอยากเห็นในซีรีส์ล่ะความตรงใจความกระชากอารมณ์เนี่ย
คือ แล้วสามคู่สามสไตล์เธอ เข้าใจใช่ปะ
เออมาครบเนาะ
อ่ะเชียร์คู่ไหน
เชียร์หรอ
เธอเชียร์ทุกคู่เลยเหรอมันไม่ได้อะ
ก็ ต้องเป็น Sex Better
Harder
Harder อะไรน่ะมันโลดมันถูกมันจูงก็
เอ อ เราเป็นคนชอบความแซ่บ
คือเราอะให้กำลังใจคุณพับมานานแล้วดีใจที่ผลงานมันดีแล้วมันดีขึ้นหวังว่าบทครั้งนี้จะทำให้เราจั๊กจี้พอ
ก็คือเราอ่ะได้ไปงานเขาก็มีการคุยกันว่าถึงแม้บางคนเคยผ่านงานแสดงมาแล้วแต่ก็ต้องมีการเวิร์กช็อปใหม่เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันมีความแบบไม่ค่อยเหมือนตัวเองเท่าไหร่มีบางคนต้องเรียนรู้อย่างเช่นพี่พักเนี่ยต้องเรียนรู้เรื่องศัพท์แพทย์การแพทย์นู่นนี่อะไรอย่างงี้
อืม เนาะ เราไม่ได้เป็นหมอไงไม่ได้เรียน
ก็เลยแบบก็อย่าต้องมีการฝึกฝนมีการเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ
<laughs> ต้องเรียนหมอ อืม ก็นี่แหละคือสิ่งมหัศจรรย์ของอาชีพนักแสดงคือการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดคือจะเป็นคนนู้นคนนี้อาชีพนู้นอาชีพนี้
ใช่เรื่องนี้ก็ได้ผู้กำกับมือฉมังคนเดิมจากทัวร์
พี่เพชรเนาะ
ก็เห็นว่าพร้อมแล้วในการจะเปิดกล้องในการจะถ่ายทำถ้าใครอยากดูเนี่ยช่อง9เขาจะไปฉายด้วยนะคุณ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็รอไม่นานเพราะเห็นเกริ่นๆแล้วว่าจะเป็นช่วงไม่เกินมีนาของปีหน้าก็จะได้ดูนี่ก็ไปแล้วนะอีกประมาณ
ก็จะได้ดู
4-5 เดือนเท่านั้นเอง
นะฮะแฟนๆว่าไงฮะอยากจะให้เรา reaction ตอนซีรีส์เต็มมาไหมฮะมาคุยกันได้นะฮะลงเรือไหน
แล้วก็ก่อนที่ซีรีส์จะมาเนี่ยเรามีที่เราไปสัมภาษณ์ที่งานก็ฝากติดตามด้วยแหละเดี๋ยวพี่นิวก็จะตัดติงๆออกมาให้ดู
นะฮะ นะฮะก็เป็นกำลังใจเพราะว่าคุณกันเขาตั้งใจมากกับน้องอาร์มที่เป็นน้องใหม่เนาะ
ฉันชอบมากเลยขอเมาได้ปะเขาน่ารักมากเลยด้วยความที่เรื่องที่แล้วเขาไม่มีคู่ใช่ไหม
ว่า <laughs>
เขาเป็นแบบเขาเป็นพระรองอ่ะเวลาเขายิงเขาจะมีความเก้กังมีความงงว่าเรายังไงนี่
งงๆอยู่นะ คุยกับเพื่อนคนไหนได้
อันเนี้ยพอเขามีน้องอยู่ข้างๆเขาก็จะลากน้องไปทุกที่แล้วก็อวดตลอดว่านี่ครับคู่ผมมีคู่แล้วคือมันเป็นความน่ารักในการเป็น
เขาภูมิใจ คู่
partner การทำงานกันอ่ะและด้วยความที่น้องมีความใหม่น้องก็จะได้ไม่มีความเก้อเขินไม่มีความงงว่าต้องทำตัวยังไงเพราะนี่พี่เขายกเลยมาไปกับพี่น้องเอ้ยอย่างเงี้ยตลอดเวลาซึ่งมันมีความน่ารักนะเหมือนเขาสมหวังในชีวิตแล้วอ่ะ
เออ เออ พี่ดูแลดี เนี่ยน่ารักน่ารัก น่ารัก <laughs>
ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจเห็นกองทัพโปรดักชั่นบอกว่าตลอดเวลาการถ่ายทำจะมีอะไรปล่อยออกมาตลอดแหละไม่เหงาหรอกงี้
เออ นะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็หวังว่าซีรีส์เต็มมา ก็จะสนุกแบบนี้แหละ
จริงสิต้องอย่างนี้สิ
นะแล้วก็อย่าได้น้อยกว่านี้นะในทุกอารมณ์โดยเฉพาะในรถ
ในห้องน้ำก็เขาบอกมันเป็นแค่น้ำจิ้มนะพี่นิว
ห้องน้ำ แล้วก็ต้องฝาก YouTube ช่องนี้เอาไว้นะฮะ Oxygen Official นะจ๊ะ ฝากไลค์ Subscribe กันติดตามฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะเราจะกลับมาใหม่ไหมซีรีส์เต็มมา ได้ดูกันไหมฮะกับดรมายแล้วเจอกันนะเราไปก่อนสวัสดี บาย